สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ช่องต้าวเบิร์ดทุกผู้ทุกคนพี่น้อง พี่น้อง คันแม่นมันบ่มีเสียงก็แสดงว่ามันติดลิขสิทธิ์เด้อพี่น้อง คันมันบ่มีเสียง แต่ว่าต้าวเบิร์ดสิไปถ่าย เพราะว่ามีคนเลี้ยงน้ำว่าซั่น ได้ยินข่าวว่า แล้วก็เดี๋ยวมีของมาส่งต้าวเบิร์ด ต้าวเบิร์ดสิไปรับของ พาน้องชายไปเบิ่ง
อีหยังก่อน เพิ่นเอา
เธออยากได้กล้องเอฟเฟกต์
ฮะ
กล้องเอฟเฟกต์
เอ้า ได้ยินแต่ว่านั่นตุ๊กตายางวะนี่
โอ้ยเนาะ
โอ้ย ภาษาดีใจ ยางออกมาเบิ่ง
ตุ๊กตายางว่าซั่น ใส่ไล่
ยางส่งมาจากญี่ปุ่น
ใส่ไล่กูแท้ปะ
ส่งมาให้ต้าวเบิร์ด
สวัสดีครับ ขออนุญาตครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตครับผม
เพิ่นสิไปเอาตุ๊กตายางตุ๊กตายางมาจากญี่ปุ่น
โอ้ย เสือ เสือเขาท้าได้ว่าเสือ ถอดเข็มแล้วเนาะ เสือมางามแต่ว่า เดี๋ยวจะมีสีสันใหม่ จะเป็นสีใหม่พร้อม ไป เอา
ไป ไป
ขออนุญาตไปเบิ่งกล้องเอฟเฟกต์ก่อน
กล้องเอฟเฟกต์อีหลีเต็มเลย
อีหลี
คือส่งมาแต่ญี่ปุ่น
ห่วย
ส่งมาแต่ญี่ปุ่นก็มีแต่ตุ๊กตายางตัว
ใช้ทัน
เห็นว่าเขาสั่งตุ๊กตายางกันตัว
โอ้โห เจอเขากำลังซ้อมกัน
จักบาท
พันกว่านี่แหละ
เอามันก็ถืกแท้
1,100 1,100
เห็นเขาลงในน่ะมันเป็นแสนผมว่าเป็น
1,100 กว่า
จักหมื่นกว่า
อันไหนตุ๊กตายาง โอ้ยเนาะ ก็ซื้อพอดีใส่ละ ซื้อมามันก็บ่
คนผู้ใหญ่ยังมาซื้อตุ๊กตายาง
ซื้อมามันก็บ่ได้หม่องแขนก็บ่ได้ใส่ หม่องขาก็บ่ได้ใส่เนาะ มันก็ใส่อยู่วางเดียวนี่
แสดงว่าซื้อเอาแต่อันเดียว
เออ
อ๋อ
ก็ซื้อเอาอยู่หม่องเดียวมันเลยหม่องสำคัญเลย
ของหลินมันนั่นบ่
เฮ้ยเนาะ
ของนุ่มๆมันติด ธรรมดาล่ะ คนโสดนะ คนเหงาเนาะ เห็นบ่ ใส่แต่มือหลายมันก็เมื่อยดิ
โอ้ย เบิดเท่านั้นวะ
เลือดฝุ่นแรง
ครับ ผู้ปอคนสวย ยิ่งดูยิ่งสวย สวยวันสวยคืน
อย่ามาหาหยอกเขาแบบนี้
ไหน ครับ ของมาแล้วพี่น้อง ของมาแล้ว สวัสดีครับผม เท่าไหร่ไอ้
1,120
อันเอาสไปก็ได้
สแกนนะครับ
เดี๋ยวด้วยครับ สแกนเนาะ ไอ้กล้องเอฟเฟกต์ กล้องเอฟเฟกต์ ผมสั่งกล้องเอฟเฟกต์ จักอีหยังต้าวเบิร์ดก็ได้สั่งแต่ของ แต่ว่ามันเป็นของที่จำเป็นเด้ ของเอฟเฟกต์นี่ก็เอามาใส่มิกน้อยกับเอฟเฟกต์ไว้เล่นเจ้าของ
เงินหลายเนาะ
โอ้ เบิดแล้วเงิน
ซื้อมาเท่าไหร่ก่อน
1,120 พอดี
120 ไปต่อ
กล่องใหญ่อยู่นี่ แสดงว่าใหญ่อยู่นี่
เออ พอดีล่ะ
แสดงว่ายาวอยู่เนี่ย
แกะปะ แกะให้เบิ่ง แกะเลยปะ
ไปแกะพุ่น ไปแกะพุ่น
แกะพุ่น
คือไปพยาบาลเบิ่งนำ
ไอ้ 1,200 แม่นบ่
แม่น
คันเขาว่าของอัน คันของใส่ของซื้อซุมเนี่ย ไอ้เฮาซื้อมาแล้ว ว่าแต่ออกจากร้านเขาแล้วราคามันตกดิ ข้อยซื้อต่อ 800 ไป
โอ้ย บ่ได้ดอก บ่ขายดอก
มาฮอดเฮาแล้ว
บ่ บ่ บ่ขาย บ่ขาย
เออ 800 นี่ หาตัวแล้ว เอาข้อยแกะเองก็ได้ ซื้อ 800 ก็ได้ เอาข้อยแกะเองก็ได้
บ่ บ่ บ่
ข้อยสิห่อไปแกะเองนี่ ข้อยสิบ่ให้เจ้าแกะเลย
ส่งเบิ่ง โอเคดอก บัดนี้สิใช้ได้ สั่งมาแล้วเทื่อหนึ่ง สั่งมาแล้วเทื่อหนึ่ง มันความยาวมัน 27 เซน มันบ่พอ ก็เลยส่งคืน แต่ว่าบ่ทันได้เงินคืนอยู่เด้นี่ ส่งคืนแล้ว ไอ้ลาซาด้ามาเอาคืนแล้ว
จักบาท
400 เท่าใดล่ะ อันนั้น
คืนเงินแหม คืนเงิน เอาเงินคืน
ก็ทันละ เอาเงินคืนละ เขาบ่ทันโอนเงินเขาซื่อๆ
ก็หนักนี่แหละ ก็เบานี่แหละ
เอ้ย มันมีแต่กล่อง
เออ แต่ว่าของข่อยเนี่ยหนักหนัก มันเป็นเหล็ก
กล่อง เอา อยากได้แบบนั้นล่ะเดี๋ยวนี้ มันจะทน
เป็นไอ้ซื้อขอบใส่เอา อันนี้ ไม่หวังอ่ะ
อันนี้ทำทนบ่กะทนแหละ แต่ละคันรักษาดี
ๆ ซื้อขอบใส่เอาบ่กี่บาทเอง 400 กว่าบาทเอง
รวม สิได้หาในห้องบ่ยังหวังแล้วบัดเนี่ย
เพราะว่าเขาบ่ได้ซื้ออันนั้น ไอ้ลูกไอ้ตัวล็อกมัน เขาซื้อแต่ขอบมันซื้อ ซื้อแต่ขอบมาตัดใส่
เออ
ให้มันตรงซื่อๆ แค่นั้น
เอ้ยเนาะ
มันก็น้ำหนักดีเด้อ น้ำหนักมันนะ แก้วข่อยเอานะ แต่กล่องนี่คือเอฟเฟกต์ก็บ่หนักปานกล่องเนาะ กล่องหนักกว่าเอฟเฟกต์อีก ไม่แบบอย่างหนาเลย เอาแม่น้ำสไปใส่นม ใส่นมข้นนำแม่นบ่นี่
สิเพิ่มความหวานคักแท้
เอาให้เจ้าเนาะ ใส่น้ำตาล
อันนี้กิน ใส่ผงชูรส อันนี้กินเพื่อเตือน เพื่อบรรเทาความอันเบาหวานขึ้นซื่อ
ใส่ผงชูรสมา
เบาหวาน เบาหวานที่ขึ้นต้องเติมน้ำตาลนิดนึง
ใส่ผงชูรส ใส่เกลือไปจังซั่น ใส่รสดีไปจังซั่น น้ำสไป
ปกติ
ใส่รสดี ปกติ มันจะแซ่บเนี่ย
ปกติกินใส่อันนั้น กินใส่โซดาปะ
ไม่ได้กินใส่แก้วติ
กินใส่โซดาเลย กินได้ครึ่งแก้วอิ่มเลยปะ
เอาบอกว่าเอาไปใส่นั่นรสดีมันยังแซ่บ ห้อยรสดีใส่ยักหน่อยโดดมานี่
พริก แซ่บด้วย พริกขั่วนะมันนี่เนาะ
ใส่พริก ใส่พริกป่นนำ
พริกขั่ว ข้าวขั่วมันนะ โอ้ยเนาะ
เอ้ยแซ่บ
ต้มยำสไปซ์
นี่คือยังต้มยำเนี่ย ใส่มีขิงมีข่าใส่ลงไป แซ่บ
ปะโท ปะโท พี่น้องฟังเสียงเด้อ พี่น้องฟังดีๆ เด้อ โอ้น่า อุ้ย ลำเพลินสาวน้อยครับ อันนี้เสียงพญายุทธอันนี้
อันนี้จากผู้ใดน้อย ด้วยครับ จากผู้ใดครับนี่ ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ไอ้ตุ้ยเดี๋ยวปะ
นี่ไงนี่
ใส่
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ไอ้ตุ้ยแหม
เลี้ยงน้ำ
เฮ้ยเนาะ ใส่โชว์ตัวเจ้าบ้านเนี่ย ขอบคุณครับผม
จากกันน้องสาวต่างแดนนั่นแหละ
ขอบคุณ ขอบคุณ
มันเป็นเอฟซีซุมเจ้า เป็นเอฟซีเจ้าสามคน
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณพี่สาว
พี่สาวต่างแดน
ต่างแดน ขอบคุณพี่ตุ้ยด้วย
เจ้าสามคนที่มาให้ถ่ายรูป
ขอบคุณพี่ตุ้ยด้วย นี่คันบ่มีพี่ตุ้ยกะ พี่น้องนักดนตรีเขาก็สิบ่ได้กินแบบนี้
กับพี่เบิร์ดก็ได้
ขอบคุณ ขอบคุณที่มอบความสุขให้กับเรา แล้วเราก็จะมอบความสุขคืนให้กับท่านครับ
โดยการ
ฮะ
ขอบคุณด้วยครับ
โดยการกินนี่แหละ แล้วก็การเล่นดนตรีเพิ่นเบิ่ง
บอก ขอบคุณใน
เอามาเลยทีนี้
แม่นๆ ครับ
โอ้
ตุ๊กตายางเรา
ตุ๊กตายาง
มาจากญี่ปุ่น
เดี๋ยวเอาความจริง
เพิ่นว่านั่นคนเพิ่นผู้ใหญ่มันก็เลยต้องใส่อัน
ตุ๊กตายาง
ใส่ใหญ่จักหน่อยมานะ
ซื้อตุ๊กตายางมาใส่ส่วนเดียว บ่ต้องซื้อเต็มโต ซื้อหม่องเดียวมันมาเลย หม่องสำคัญเลย
หม่องเดียว ป๊าด หม่องเดียวจะซ้ำนี้เลยติ
โอ้ย ธรรมดาคนใหญ่เนาะ
มันสิเข้า มันคือสิใหญ่คักแท้
ป๊าด กูใหญ่ขนาดได้หำไหม
มาโธ่ สิมากำสองมือพุ้นติ
เท่เลยเนี่ย
รุ่นนี้สิมากำสองมือพุ้นติ สิ
บ่ว่าเดี๋ยว
บ่ถ่ายเฮาก็มานั่นเนาะ
พอ พอ ต้องไปชมพี่น้อง มันสิน้อยสิใหญ่จั่งใด ในกล่องมันคืออะไรในกล่องน่ะ ต้องไปติดตาม แม่
หน้าเวทีบอกว่าเล่น เล่นอย่างเก่ง ผมจะให้ไปเจอห้องอัด เล่นด้วยเหรอ
พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณ สวัสดีครับผม